สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินก้อยเนื้อครับพี่น้องก้อยเนื้อแซ่บๆก้อยขมต้มแซ่บครับต้มก็มีเต็มพระถาดใส่บ่ได้นะครับมีแจ่วขี้เพี้ยขมๆนำนะครับแจ่วดีงัวผักเฮามี ชนิดขมเหมือนกันครับพี่น้องมื้อนี้ผักไซป่าผักไห่ป่านะครับผักพายนะครับพี่น้องนี่ ผักพายซื้อมาแต่ตลาด ห้วยเดื่อนะครับพี่น้องแล้วก็มี ยอดตูมมี สะเดาเดี๋ยวพี่น้องสิสงสัยว่ายามนี้เป็นหยังคือมีสะเดาตินะครับผมญ้อนว่าเอาไปลวกแล้ว แช่ช่องฟรีซไว้เด้อพี่น้องเด้ออยากกินยามใดเอามาละลายน้ำได้กินแซ่บคือกันนะครับแล้วก็มี บักถั่วนี่กระเทียมโทนนะครับกระเทียมโทนดองบายโคโนตนะครับผม แบรนด์ของผมเองสนใจสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บนัว ขายถูกกว่าหมู่นะครับหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนเด้บ่แม่นว่าขายถูกกว่าหมู่ในประเทศไทยเด้ <laughs> สุดยอด ขม แซ่บ ช่วงนี้ กระเทียม นะครับ ป้องกันโรคที่ระบาดอยู่ตอนนี้ได้นำ ก็บ่แม่นว่าคือสร้างภูมิต้านทานให้เราหั้นนะครับ สุดยอด <coughs> แซ่บครับ กินง่ายพี่น้อง เอ้า ขอไปครับ สิเอาหมากมันให้เบิ่งครับนี่ หมากผักไห่ผักไซป่า นี่คือหมากมัน เอาใส่มานำอยู่ แซ่บ อื้อหือ ซดน้ำต้มนำก่อน กินเสร็จแล้วก็สิได้ แพ็คของ ส่งให้พี่น้องต่อไปนี้ครับ โอ้ ได้หลายครับ ลาบเนื้อก็ได้ ผักพายก็มีรสชาติขมนิดนึงครับ นี่แหละพี่น้องบ้านนอกเรา ลาบแหม 100เดะนี่ ต้มอีก50 บาท ได้หลายคัก แซ่บแรง สุดยอด ความแซ่บ ลวกแล้วแช่ช่องฟรีซไว้ครับ ยังคงความขมความแซ่บคือเก่า ซดร้อนร้อน กินซุมนี้เผ็ดเผ็ด สุดยอด หลายหลายคนคงสิรู้จักนะครับผม กิน เผ็ดเผ็ดแล้วมาไปซดร้อนร้อนเนาะ เหนียว
เงากินดีบ่ละนี่ กินดีบ่ เฮ็ดดีบ่ แต่ที่แห้งคือสุมเอาออกมาสุมเอา หมอม่วงขึ้น ม่วงโลนโอ้ย เหยียบเละละเละละ ที่แตกโลน เสียดายไม่คนกิน
สุดยอด
น่าเห็นบ่ล่ะ บ่ได้นอนมานอนเบียด มันจังกิน แต่หาน้ำต้มเรือพอสิหยอดให้มันนัว บ่ทันหิว คือหิวเรามาเที่ยง <laughs> มื่นเบื่อไว้คนนั่นน่ะ น้ำซุปเลยแม่นบ่
ซื้อนำบ้านเรานี่ ได้หลาย ห่าลางเทื่อจน คิดว่า มันเพิ่นได้ล่ะบ่ซั้นเดะ แต่ก็ต้องได้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดดอกลงทุนบ่หวังผลกำไรแม่นบ่ แต่ว่า บอกเลยว่า มันคุ้ม นะครับพี่น้องคุ้มแรงเพิ่นก็ได้อยู่แต่ว่า คนซื้อก็คุ้มบัดทีนี้ คนก็ไปซื้อหลายเดะ เพราะว่าเราให้หลายแม่นบ่ล่ะ
5 โมงครึ่ง
เบิดบ่เนาะ คือสิพอกระเทินแล้ว คันอิ่มแล้วก็บ่ฝืนแหมพี่น้อง เป็นคนแบบนี้
มันมีอย่างนั้น เฮ้ย เวินๆ อยู่ตาย มีแผลนิดเดียวนึง มาตอมกูหมดมื้อพุ้น เฮ้ย มึงมีตอมกูแล้ว หามึง หุบไว้
แมงหมี่หลายๆ
นี่คือบานเทอเวอร์อยู่ เป็นแผล มันมี โอ้
ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตาม
สกปรก
รายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับพี่น้องนะครับ อ่ะ มื้อนี้กินบ่เบิดครับ อิ่ม ก็บ่แม่นเหลือหน่อยดอกพี่น้อง
เขาเข้าไปแล้ว
นะครับ สิคล้ายๆ อัน
กินน้ำ
นี่หยังก่อนล่ะเฮ้ย
มันแล้ว
กล่องข้าวน้อยขาแม่นะครับ
มานอนเลย
แล้วก็พี่น้องนะครับ สนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ กระเทียมโทนนะครับผม 285 กรัม ราคา 79 บาทนะครับ ปกติขาย 99 บาทนะครับพี่น้อง ผมขายราคานี้พอนะครับ แล้วก็ขนาด 850 กรัมนะครับ หรือว่าเกือบ 1 กิโลนั่นล่ะ ขายแค่ 230 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะครับ ถ้าสั่งแต่กระเทียมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆ ทุกการสนับสนุนนะครับเด้อ เอ้า คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ